cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาแนะนำการใช้งานบอร์ดทดลอง Protoboard Breadboard อะไรก็แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะเรียกว่าอะไรนะครับ สำหรับตัวบอร์ดทดลองนะฮะทางเราเคยทำวิดีโอแนะนำไปแล้วนะฮะแต่ว่าในส่วนนั้นจะเป็น ตัวบอร์ดขุ่นบอร์ดสีขาวแบบนี้นะฮะเป็นบอร์ดทึบ แต่ว่าที่เราจะมาแนะนำในการใช้งานวันนี้จะเป็นตัว บอร์ดทดลองแบบใส นะครับจะทำให้เห็น พวก แผ่นโลหะที่อยู่ภายในนะฮะจะเห็นได้ชัดว่ามันจะเชื่อมถึงกันจากตรงไหนไปตรงไหนบ้างแบบนี้นะครับ โอเคในด้านของการใช้งานนะครับในด้านของการใช้งาน ตัวบอร์ดทดลองแบบใสจะมี การใช้งานที่ ไม่แตกต่างกันกับตัวบอร์ดขุ่นบอร์ดสีขาวเลยนะครับอ่า โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมีบอร์ดทดลองแบบใสนะสองสองรุ่นที่เรามีจะมีสองรุ่นนะครับจะเป็นตัว สี่ร้อย จุดนะฮะอาจจะเป็นตัว สี่ร้อย จุด จะเป็นตัว สี่ร้อย จุดแบบนี้นะฮะ ลักษณะของมันนะฮะคือมันจะเป็นใสๆแบบนี้เลยทำให้เราสามารถมองเห็นตัวแผ่นโลหะภายในของมันได้ นะครับ จะเป็นโลหะภายในแบบนี้เลยนะครับ ก็ยิงยาวมาแบบนี้ โอเคเดี๋ยวมา ดูเรื่องของการใช้งานก่อน สำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็นบอร์ดทดลองแบบใสรุ่น สี่ร้อย จุด นะครับ จะเป็น สี่ร้อย จุด ในช่องบวก ในในแต่ละช่องของมันจะมีแผ่นโลหะอยู่ซึ่งแต่ละจุดแต่ละตำแหน่งแต่ละโซนจะมีการวางแผ่นโลหะที่ แตกต่างกันนะครับอย่างโซนนี้นะฮะจะเป็นโซนแนวตั้งแบบนี้นะฮะสองเส้นบวกกับลบ นะครับบวกกับลบ ในส่วนของบวกกับลบนั้นจะเป็นแผ่นโลหะแถบยาวเลยฮะ ยาวลงมาตั้งแต่ต้นจนมาถึงด้านล่างตรงนี้เลย นะครับแต่ว่าสองตัวนี้จะแยกกันนะฮะบวกกับลบจะเป็นแผ่นโลหะที่แยกกันโดยสิ้นเชิงจะมีพลาสติกกั้นอยู่ แบบนี้นะครับอันนี้เป็นแผ่นโลหะอันนี้เป็นพลาสติกกั้น อ่า ทำให้ผู้ใช้งานสามารถแยกการเชื่อมต่อได้นะครับว่า สมมติว่าอยากจะให้ตรงฝั่งของบวกเนี่ยเป็น เชื่อมต่อกับแหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟบวกส่วนลบก็เป็นแหล่งจ่ายไฟที่ต่อกับไฟลบแบบนี้ก็ได้ นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบต่อสายสัญญาณ ลงไปแบบนี้แล้วทั้งแถบของมันเนี่ยก็จะรับสายสัญญาณ นะครับ โอเคต่อมาในส่วนของแนวนอนนะฮะในส่วนของแนวนอนด้านตรงกลาง ตรงกลางนะฮะในส่วนของแนวนอนแผ่นโลหะจะเป็นแนวนอนอย่างเดียว นะครับจะไม่เชื่อมต่อถึงกันในแนวตั้ง และจะแบ่งเป็นสองฝั่งแบบนี้นะครับโดยทั้งสองฝั่งจะไม่เชื่อมต่อถึงกันเลย นะครับอาจะเป็นแบบนี้ ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อีกหนึ่งรุ่นที่เรานำมาในวันนี้จะเป็นรุ่น แปดร้อยสามสิบ จุดนะจะเป็นลักษณะ ของบอร์ดทดลองตัว สี่ร้อย จุดนะแต่ว่าจะมีขนาดที่ยาวกว่าประมาณ ครึ่งหนึ่งได้นะครับ ในด้านของการใช้งานก็จะเหมือนกันครับ แถบยาวยิงยาวลงมาตั้งแต่ด้านบนจนมาถึงด้านล่างจะเป็น แผ่นโลหะนะครับบวกกับลบแยกออกจากกันโดยสิ้นเชิงจะไม่เชื่อมต่อถึงกันเว้นเสียแต่ว่าผู้ใช้งานจะทำการจ้ำสายคู่ระหว่างบวกและลบนะมันทำอ่ามันถึงจะเชื่อมถึงกันได้ ในส่วนของตรงกลางนะโซนตรงกลางนี้จะเป็นโลหะแนวนอนเช่นเดียวกับตัวรุ่น สี่ร้อย จุดนะครับเป็นโลหะแนวนอน ด้านแนวตั้งจะไม่เชื่อมถึงกันและจะแบ่งเป็นสองโซนซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวาจะไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับอ่ะโอเคก็จะเป็นมานี่เดี๋ยวเราจะมา เริ่มการทดลองแนะนำแนะนำการใช้งานกันเลยนะครับโอเคครับเรามาเริ่มต้นทำการทดสอบกันเลยนะครับในที่นี้เราใช้ตัวทดสอบเป็นบอร์ดทดลองแบบใสนะฮะตัวรุ่น แปดร้อยสามสิบ จุดนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นวิดีโอเลยนะครับว่าตัวบอร์ดทดลองแบบใส นะรุ่น แปดร้อยสามสิบ จุดเนี่ยมันเหมือนกับบอร์ดทดลอง แปดร้อยสามสิบ จุดแบบบอร์ดขาวบอร์ดขุ่นแบบนี้เลยนะครับดังนั้นแล้วในด้านของการใช้งานก็จะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะครับอืม โอเคเดี๋ยวมาดูกันคร่าวๆก่อนกันนะครับทบทวนนะ ในส่วนของแถบ นะฮะแถบแถบยาวนะเป็นแถบแนวตั้งนะเส้นแนวตั้งตรงนี้ ช่องการเชื่อมต่อแนวตั้งนะครับจะเชื่อมต่อถึงกันเป็นแนวตั้งทั้งหมดนะจากจุดนี้จากจุดบนสุดลงมาจนถึงล่างสุดเลยไม่มีตัวคั่นกลางนะฮะจะเป็นโลหะแผ่นเดียวยาวมาเลยนะครับทำให้ถ้ามี สายไฟนะที่มาเชื่อมต่ออยู่ เป็นแบบคู่นะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย แถวแนวตั้งทั้งหมดก็จะสามารถปล่อยแรงดันไฟฟ้าได้ตามนั้นเลย นะครับ เส้นสีแดงแทนตัวบวกแต่ในนี้รู้สึกว่าจะลงผิดนะไปลงในช่องลบแต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเนื่องจากว่าด้านในเป็นเพียงแค่แผ่นโลหะเท่านั้น นะครับบวกถึงบวกลบถึงลบนะฮะแต่ว่าทั้งสองฝั่งนะฮะบวกกับลบจะไม่เชื่อมต่อถึงกันนะฮะเว้นเสียแต่ว่าผู้ใช้งานจะทำการจ้ำสายคู่ นะครับ โอเคในการทดสอบในการทดลองในครั้งนี้นะฮะเราใช้เป็น buzzer สิบสอง โวลต์ร่วมกับตัวอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะครับโอเคมาดูกัน อันนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อข้อต่อแจ็คเสริมนะฮะทำให้สามารถแยกไฟขั้วบวกและขั้วลบไว้แล้ว สายสีแดงเราใช้เป็นแทนขั้วบวกและสายสีดำเราใช้แทนขั้วลบนะครับทำการเชื่อมต่อลงไป สายสีแดงลงเป็นช่องแนวตั้งบวก ส่วนสายสีดำลงไปในช่องแนวตั้งลบแบบนี้ที่จริงจะสลับกันก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นแบบให้เราเข้าใจนะเพื่อความเข้าใจเฉยๆนะ บวกก็ลงบวกไปไม่ต้องสลับนะครับเพื่อความ เข้าใจที่ตรงกันนะครับโอเคทำการปล่อยแรงดันไฟฟ้าลงไป โอเคเมื่อทำการปล่อยแรงดันไฟฟ้าลงไปแล้วถ้าไม่มี การลัดวงจรเกิดขึ้นก็แปลว่าสองช่องนี้ไม่เชื่อมต่อถึงกันนั่นเองนะครับทำการทดสอบโดยการเชื่อมต่อกับ buzzer ลงไปห้า buzzer สิบสองโวลต์จะลงเป็นช่องบวกหรือช่องลบก่อนก็ได้นะครับ ต่อลงไป ส่วนช่องหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันเป็น โลหะแผ่นยาวเลยดังนั้นแล้วผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่ด้านบนจนมาถึงด้านล่างนี้เลยนะครับ อ่าไม่ติด อ๋อสายไฟขาด โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำการเปลี่ยนสายไฟนิดนึงฮะ ใช้มาหลายงานแล้วมันก็เลยหัก นะครับแรงดันไฟฟ้าก็เลยไปจ่ายไปไม่ได้ เรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาต ตัดภาพไปตอนที่เราแก้ไขเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับเราทำการเปลี่ยนสายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ใช้เป็นสายสีเหลืองแทนนะครับโอเคมาเริ่มกันใหม่สายสีแดงแทนขั้วบวกและสายสีเหลืองแทนขั้วลบนะครับในตอนนี้นะเนื่องจากว่าเราทำการเปลี่ยนสายนะ ทำการเชื่อมต่อลงไป ปล่อยแรงดันไฟฟ้าลงมาไม่มีการลัดวงจรเกิดขึ้นเชื่อมต่อ buzzer ลงไป ถ้าสายไฟไม่ขาดก็จะสามารถใช้งานอุปกรณ์ได้ตามปกตินะครับ ต่อมาถ้าถามว่าใช้งานเป็นแถบแนวตั้งแบบนี้ร่วมกับ แนวนอนได้ไหมสามารถใช้งานได้นะครับ ก็ทำการย้ายสายมาเชื่อมต่อที่ฝั่งแนวนอน แนวนอนโซนขวานะครับเป็นแนวนอนโซนขวา ทำการเชื่อมต่อลงไปก่อนเอาเป็นขั้วบวกลงไปก่อนก็ได้ลงขั้วบวกไป ต่อมาลงขั้วลบ ต้องลงในแถวแนวนอนแถวเดียวกันนะครับลงช่องแถวแนวนอนแถวอื่นไม่สามารถใช้งานได้นะ อ่าแบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้และอย่างที่บอกไปนะครับว่า แถวแนวนอนทั้งสองโซนจะแยกฝั่งกันนะครับเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาดังนั้นแล้วถ้าเราเชื่อมต่อแหล่งจ่ายไฟลงที่ฝั่งขวา ถ้าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ฝั่งซ้ายมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับแม้ว่าจะเชื่อมต่อในแถวแนวนอนแถวเดียวกันก็ตาม อ่าแบบนี้นะไม่สามารถใช้งานได้ และกรณีเดียวกัน แถวแนวนอนนะฮะ ถ้าเป็นแนวตั้งมันก็จะไม่เชื่อมต่อถึงกันดังนั้นแล้วถ้าผู้ใช้งานทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ลง เป็นในแถวแนวตั้ง แม้ว่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกันก็ตามในที่นี้เป็นช่อง J นะฮะเป็นช่อง J ทางเราจะลงใช่ช่อง J บ้างแต่ว่าเป็นช่อง J อื่น อ่าเห็นได้ว่าแถวแนวตั้งไม่เชื่อมต่อถึงกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแถวแนวนอน อยู่ในโซนเดียวกัน อ่าไม่มีปัญหานะครับ ต่อมาใช้เป็น อ่าใช้งานเป็นในแถวแนวนอนทั้งหมดเลย ก็ทำการย้ายขั้วบวกนะฮะไปลงในช่องแนวนอนเป็นช่องแนวนอนหนึ่งแบบนี้ จะเห็นได้ว่าแม้จะเป็นช่องแนวนอนหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่เกิดการลัดวงจรเกิดขึ้น เพราะทั้งสองฝั่งนี้มันไม่เชื่อมต่อถึงกันนั่นเอง นะครับถ้าทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ลงไป ย้ำนะครับว่าต้องอยู่ในแถวเดียวกันนะในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ อ่าแบบนี้ ต่อมาถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะใช้งานเป็นแถวแนวนอนนี่แหละแต่ว่าอยากจะใช้เป็นโซนเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันได้ไหมฝั่งซ้ายสามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่ามี มีข้อห้ามอยู่หนึ่งข้อ ก็คือ ห้ามเชื่อมต่อ ลงในแถวเดียวกันเด็ดขาดหมายถึงในส่วนของแหล่งจ่ายไฟนะถ้าขั้วบวกลงไปที่ช่องแนวนอนแล้ว นะครับลงในช่องแนวนอนเป็นอ่าอย่างตรงนี้เป็นช่อง เอ หนึ่ง ในช่อง เอ หนึ่ง ของฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ยห้ามนำไฟขั้วลบลงไปนะครับเนื่องจากว่ามันจะเกิดการลัดวงจรเกิดขึ้นได้ดังนั้นแล้วถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะใช้งานในโซนเดียวกันในโซนฝั่งซ้ายแบบนี้ ให้เลือกใช้เป็นตำแหน่งอื่นนะฮะจะเป็น เอ สอง ถึง เอ หกสิบ อันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะสะดวกเลยแต่ว่า จำไว้แค่ว่าห้ามเชื่อมต่อลงในแถวแนวนอนแถวเดียวกันนะครับ อันนี้เอาเป็นสัก ช่อง เอ ห้าสิบ ก็ได้นะเป็น เอ ห้าสิบ แบบนี้ นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์ลงไป อุปกรณ์ก็จะสามารถทำงานได้ตามปกตินะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ